โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Goat Petting Simulator ครับ <laughs> ที่จริงผมกะจะโหลด Goat Simulator มา14นะโอ้โหเฮียกูโหลด Goat Petting Simulator อ่ะแต่นี่ก็เป็น First Play นะครับ ซึ่งยอมรับเลยว่ากูเล่นไม่เป็น โอเค คนอื่นเขาเล่น Goat Simulator กัน เราเล่น Goat Petting Simulator ไม่ต้องไปสนใจอะไม่เป็นไร อะไรวะเนี่ย ทำไมมันว่างจัง เฮ้ยเพื่อน นายให้เราทำอะไรอ่ะเพื่อน โอ้ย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 เป็นไร เป็นไร โอ้ยแหลก แหลกมาก แหลกมากมาก เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วทำไมกูก้มกูเพิ่งเห็นมือวะ เล่นไงวะเนี่ย คลิกซ้ายมือมันจะเต้นนี้ผม เอ้า ทะลุกะโหลกแพ้ได้ด้วย เอาเล่นไงวะ เล่นไงวะ แล้วมันให้กูทำอะไรเนี่ย เฮ้ยหวัดดี กูทำอะไรต้นไม้ได้หรือเปล่า เอ้ย เฮ้ย นิ้วกูจิ้มเข้าไป นิ้วกูจิ้มไปได้ด้วย โอ้โห ทั้งมือ กูเอาทั้งมือเลย นี่ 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 อ้าว เฮ้ย มึงอย่าบอกนะว่ากู นั่นไง กูว่าแล้วกูเดินทะลุต้นไม้ได้เว้ย โอ้โห มันให้กูทำอะไรวะเกมเนี่ย กูเล่นไม่เป็นนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนผมลองหาปุ่ม spacebar กระโดด เดินก็พวก W A S D อะไรสักอย่าง เอ้า มึงให้กูทำอะไรอะ ไอ้เหี้ยลุงงี้กูโหลด Goat Simulator มาดีกว่า กูไม่น่าโหลดผิดเลย นี่ นี่ เดินแบบชาวล็อก กูลองไป เจอกระดือเอาเหาะกับแพะดีกว่า ไม่ใช่ครับ ผมลองไปเยอะแพะดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่ครับ ลองไป เอ้ย แถวแพะดีกว่า ดูว่ามันจะมีปฏิกิริยาไหม เฮ้ย เอาอีก โอ้ย ขอบูชาแห่งเทพเจ้าแพะ ท่านจงบอกเรามาเถิด ว่าท่านให้เราทำอะไร และท่านจงบอกเรามาเถิด ว่าทำไมเราถึงเดินทะลุตัวท่านได้ด้วย อ๋อ ไม่ได้นี่หว่า ใช่ป่าวะ โอ้ กูเล่นปกติก็แหลกจะตายห่าแล้วนะครับ กูมา cast อีก เวลาผม cast อะไร เวลาผมใช้โปรแกรมนอกจาก Camtasia เนี่ยมันจะแหลก เดี๋ยวนี้โปรแกรม Camtasia Sony Vegas อะไร Editor มันหายไปหมดแล้ว นี่ไง ท่านจงบอกมาเถิดว่าท่านให้เราทำไง และท่านจงบอกมาด้วยว่าแม่งเล่นยังไง โอ้ยแหลก แหลก ทำไมมายืนใกล้ๆแพะแล้วแหลก โอ้ยโอ้ย โอ้ยมึงให้กูทำอะไร เดี๋ยวผมไปศึกษาหาวิธีการเล่นมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมา cast อีกทีนะครับ ก็ ตั้งแต่เล่นมานี่ กูก็ไม่ได้เข้าใจเท่าไหร่เลยว่าแม่งเล่นยังไงนะครับ โอเค แพะแม่งก็เป็นจ่าเฉยเลยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมไปหาศึกษาการเล่นมาก่อน สวัสดีครับ